ฮัลโหล สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ได้มาเจอผม K M RCC-TV นะผม วันนี้ก็ได้มาเล่นโหมดไหมครับเซิร์ฟแอดนี่เซิร์ฟอะไรรู้ไหม
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเซิร์ฟ
อ๋อ เซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่นะผม วันนี้ก็ได้มาถ่ายเซิร์ฟเขานะผม เอ่อ แอดมาช่วยบอกหน่อยแต่ละที่เนี่ย มาจุดเกิดเลยนะ พอดีผมก็เข้ามาผมก็เล่นยังไม่ถูกก็เลยมาโปรโมทให้เขาหน่อย นะแอดแอดมายังโอเคนี่
นี่นี่
นี่ นี่มันคือแอดก็บอกเลยกัน ผมยืนนะ
นี่ก็
นี่นะผม
เอ่อ ฉายากับเพศนะครับ
เนี่ย โอเค นี่ฉายานะผม นี่ก็เพนี่ฉายาข้างล่าง โอเค แล้วก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวให้แอดพาไป
เดินผ่านมาแล้วมันจะมีให้ซื้อฉายาครับถ้ามีตังค์ก็เก็บตังค์มาซื้อกันได้
นี่ โอเค เงินโอเคเนี่ย
ส่วนข้างขวาตรงนี้จะเป็นวาร์ป
ตัววาร์ป นี่ พี วี พี นะผม อันนี้ อันนี้ที่ปั๊มเลเวลหรือเปล่า
monster ต
อ๋อ
ี ซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค นี่ก็ประตูวาร์ปนะผม
แล้วก็ต่อไปนี่มี free item ครับ
โอเค
นี่ครับแล้วก็จะมีแจกของ
อันนี้ก็ อันนี้ก็ของฟรีนะผมเนี่ย เป็นชุด เป็นชุด อันนี้ก็กระจกอะไรอย่างงี้ ของผมเนี่ยเก็บมาลอง <laughs> แล้วก็อันนี้ก็ โพสต์ออนไลน์นะ โพสออนไลน์เนี่ย <laughs> แล้วก็นี่เป็นของออนไลน์หมดเลยนะผม เราก็เก็บมาเก็บแบบเวลาออนไลน์นานๆก็มากดได้เลย แอดแล้วนี่มันเป็นเวลายังไงอะออนไอสองอันเนี้ย
อืม สองอันนี้เออ ของออนไลน์กับแลกออนไลน์หนึ่งชั่วโมงรับได้อันหนึ่ง
อ๋อ
โอออนไลน์นี่น่าจะประมาณ หนึ่งวันประมาณนั้น
อ๋อ ต้องออนหนึ่งวันถึงจะได้เลยใช่ไหม
ออนมารับแล้วก็ออกเซิร์ฟก็ได้เพราะ
อ๋อ โอเคครับผม อันนี้ก็ตรงนี้น่าจะเป็นที่ปั๊มเลเวลนะผม
เพราะมันรีเวลา
อ่า ใช่ครับ นี่ที่ปั๊มเลเวล แล้วก็อัปเกรด
นี่ตรงนี้ก็มีอะไรไม่รู้สตาฟทำไว้ขอพร เอามาแลก
โอ้ยไม่ใช่
<laughs> แอดหยิบมาได้ไหมอันนี้ หยิบมาให้ผมดูหน่อย
เนี่ย
ใส่หลังได้เปล่าเซิร์ฟนี้
ถ้าไม่ได้น่าจะต้องไปแก้
ไม่ได้
เดี๋ยวค่อยไปแก้ก็ได้
มันพิมพ์ไงแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยว อย่างนี้ถือว่าน่าจะถูกแล้วเนี่ย โอเค มันยังไม่ได้ โอเค อันนี้อะไร
ตรงนี้ก็ประกาศของเซิร์ฟ
อ๋อ นี่เป็นประกาศเซิร์ฟผมอันนี้ก็ผมจำไม่ผิดก็ตกปลาแล้วก็แลกของโอเค
ตกปลาแล้วแลกของ
ยังไงเอาเอาไปตีคนเหรอแอด
ได้อันนี้ถูกของทู
อ๋อโอ้
สำหรับเด็กเติม
ซื้ออาวุธอ๋อ
ข้างบนข้างบน
โอเค อันนี้นี่นะครับผมคลิกขวามาก็เจอเลย โอ้ บวกเจ็ดสิบ เอออันนี้ร้อยยี่สิบมันเป็นแต่ละตัวผม อันนี้เท่าไหร่บวกสี่สิบ อ๋อโอเค อืม
ก็บ้านนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรสร้างมาเฉย
<laughs> แอดว่างแอดว่าง
ให้ เอ็มวีซีอยู่
นี่หมูเออไอ้นี่แอดจะพาแบบไปแต่ละที่หน่อยดิ พาไปแบบ
นี่เข้า พี วี พี
นี่ก็ พี วี พี นะผมนี่ก็เลือกได้เลย พี วี พี สอง พี วี พี หนึ่งนะผม นี่ไป พี วี พี หนึ่งอ๋อ เป็นบ้านเลย โอ้ สวยอะ
เดี๋ยวมันจะมีหอคอยตรงกลางให้วิ่งขึ้นไปเลย
ฆ่ากันจนว่าใครจะขึ้นไปก่อนเนาะ
ข้างบนมันมีให้กดแล้วได้ของไงมันจะมีแลกของ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางขึ้นกัน อดจุ๊บอุ้ย ไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บบ อืม อันนี้ก็คือแล้วแต่นะผมก็แข่งกันเอาเองว่าใครโหดอย่างนี้อย่างนี้อ๋อ
ทำอะไรแอด
<laughs> โอ้ย
ปลาไข่
เออเอ้าแล้วแล้วไอไอไอนี่หาจากไหนอะไอนี่ ไอ
แต่คลิกขวาตรงป้ายอ่ะมันจะได้
อ๋อต้องรอเวลาด้วย โห
ห้านาทีกดได้ครั้งหนึ่ง
แล้ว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 ของเวลาตายนี่ของตกไหม
ตายของไม่ตกแต่ถ้าตายที่โลเอนเดอร์หรือโลก ไอ้นั่นอะโลกมังกรอะก็น่าจะตก
อ๋อ
โลกนรกอะไรเงี้ย
โอเคอุ้ยมีทางลงพิเศษด้วย อืมโอ้โหอืม <laughs> ทางลงพิเศษมาพ่อครัวมา พ่อครัว โอ้ยตายตาย แรงไหม แรงไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกรียน <laughs> เกรียนเกินเอ้ยเอามาจากไหนวะ โอ้ยโอ้ยตาย โอ้ยแรงเกิน พอพอ มามาเอ่อแอดลองเอาเงินให้ผมดูหน่อยดิผมมีขอลองอันนี้ ไอ้ยาสุดที่รักก็มี <laughs> เพิ่งเห็นนะเนี่ย แล้วยศนี่มันทำอะไรได้มัน เก็บไว้แบบเท่ๆใช่ไหมเนี่ยแอด
ใช่จะยศอะไรอ่ะ
อืมเอาแพงมาสุดเลยก็ได้ คนรวยไปเลยคนรวย
คนรวยอะนะ
อืมเอามาเลย
โอ้โห
ลองดูลองดู ของผมไม่ใช่พีแท้ผมเป็นเซิร์ฟอันนี้ ซื้อเอาเลยใช่ไหมแอด อืม
อ่าคนรวย
ไหน ไหนได้ยัง กดแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลย
กดแท็บดู
อ๋อ มันเกิดแท็บอ๋อนี่ก็คือคนรวยแบบเขามาซื้อกันเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยอันนี้เองก็ได้ไอ้นี่ยังไงแอดไปป่ะอันนี้ ลองไปดูเดี๋ยว
ไปก็ได้กดเข้าเลย
ยังไงวะ
จริงก็จะมีน้ำยา เอาน้ำยานี้ดีกว่าผมทำเองอันนี้
อ๋อต้อง
จะได้นานๆหน่อย
เดี๋ยว พ่อครัวมาแล้วพ่อครัว เปิดเลยอ่ะเอานี่โอ้เออเออ
รับทีพีหน่อยรับทีพีหน่อย
นะ ทีวีกับแอด
เพียงเพียง
โอ้ยโอ้ยเร็วเร็วยังไงพอฆ่าแล้วได้แหละ
อันนี้น้ำยา ก็เอาของไปขายหรือไปแลก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอคนเข้ามาตายหา ตายตาย โอ้ยเอ้ยอ๋อโหแอดเกียนจังอ่ะผมได้มาเยอะเลยเนี่ย
ก็ใช่ไงใครตีได้เยอะก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บของที่ผมมีเอาไปสร้างบ้านนะ เฮ้ยแต่แล้วแล้วแล้วได้นี่ขายตรงไหนอะขายตรงไอ้ที่ไปเมื่อกี้
มันจะมี warp shop เออไปดู warp shop เลย
โอเคไปนะ warp shop นี่
อันนี้มันฟรี
เอ่อ
item
ไปหนึ่งไปหนึ่งครับ โอเค ไหนวะเอา
นี่นี่
ผิดผิด <laughs> มาที่ผิด
นี่ warp อยู่นี่ อันที่สามที่เป็นรูปทองอ่ะ
อ๋อ ตัวนี้เอ้ยเอ็ดเดี๋ยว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  ยังมีคนใส่หลังอยู่เลยอะ
ฮะ อันนี้มันพวกที่มาแรกๆไงมัน จะใส่หลังได้
อ๋อมันใส่ไว้เลยใช่ไหมเนี่ย โหดีว่ะ นึกว่าเนี่ยอันนี้ก็ปั๊บ ยังไงอะร้านเนี่ยเหรอ
อืม
อ๋อ ดูก่อนเนี่ยไอไอไอพวกนี้ขายตรงไหนไอกระดูกไอเยอะไอเนี้ย ตรงไหนวะมีขายไหมเนี่ยแต่ว่าไม่มี
ใส่ยังไม่ได้ทำ
ไม่เป็นไรเอาไปเก็บปลูกด้วย อ๋อก็คืออันนี้เราอันไหนอ๋อ คือเราคลิกขวาก็ได้ขายได้เลยใช่ป่ะแอด
ใช่แล้วก็ กดแล้วก็ใส่
มันหายากปะเนี่ยถามยิงดอกไม้เนี่ย <laughs>
ไม่รู้สตาฟมันมาทำไว้
เนี่ย โห โอเคกลับสปาวเอ้ยเดี๋ยวข้างบนมีขายโพสด้วย โอเคกลับสปาวเลย แล้วก็ นี่ก็คือหมวดสร้างบ้านนี่หว่าที่เหลือ อันนี้อะไรเนี่ย คืออะไรแอด
สร้างบ้านมันจะเป็นโลก โลกหนึ่งโลกสองโลกสาม
แอดแอดมาดูดินี่มันคืออะไรคลิกขวามาปุ๊บก็เจอ
ไปโลกหนึ่งเหรอ
ไอ้ที่อยู่ข้างๆร้านขายของอะ
โอเค
ครัว
อ๋อนี่ quest ยังไม่ได้ทำ
อ๋อ คือเวลาก็เกิด quest มานี่ก็คือคลิกขวาตรงนี้เหรอ
ที่ขวาที่ เอ็น พี ซี อ่ะ
อ๋อแล้ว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 นี่คือตรงถ้าเกิดเรามาอย่างนี้เราสร้างบ้านไม่ได้ใช่ปะ
จะใส่ quest ไว้ ถ้าออกจากเขตก็น่าจะสร้างได้
มันเขียนบอกปะ น่าจะเขียนนะ
ก็ต้องลองตีเอาดู
อ๋อได้แล้วนี่หว่าตรงนี้ เอ้า แล้วไม่เกียนตายอ่ะแล้วเกิดอย่างนี้ได้ เอ้า เดี๋ยว มันน่าจะตรงนู้นเดี๋ยวตรงนี้อ๋อนี่นี่นี่ไม่ได้ โอเค ดังนั้นก็ขอฝากเซิร์ฟไอ้นี้ไว้ด้วยนะผมเดี๋ยวเซิร์ฟเพิ่งเปิดมานะ เพราะว่าผมก็เห็นเขายังไม่รู้ชื่อกันก็ยังไม่ได้ตั้ง โอเค เดี๋ยวท่านั้นใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ใต้ลิงก์นะผม ก็อย่าลืมกด subscribe และเพื่อกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม
เวอร์ชันอะไรเวอร์ชันอะไร
เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะผม ก็คือวันนี้ไม่รู้จะเล่นอะไรดีก็มาเล่นมาครับไปนี่ว่า โอเค ผมก็ขอลาไปก่อนนะผม K M R C C-TV ขอบายนะผม บ๊ายบาย